ทำความรู้จัก ชิกิต้า มักเน่แห่งวง Baby Monster หลังจากที่ประกาศสมาชิกครบทั้งเจ็ดคนแล้ว ได้แก่ ฮเยออน รุกะ ชิกิต้า ฮาแรม พาริตา โรล่า และเอสะ ว่าที่วงเกิร์ลกรุ๊ป Gen ห้า อย่าง Baby Monster ก็ได้ส่ง Pre-Debut Song ในชื่อ Dream ออกมาให้เหล่าแฟนๆได้รับชมรับฟังกันแล้ว ซึ่งได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีอย่างต่อเนื่อง มีแฟนคลับติดตามเพิ่มขึ้นในเวลาไม่นาน โดยหนึ่ง member ที่เป็นสาวชาวไทย และมักจะได้รับคำชมจากประธานอย่างก็คือมักเน่ของวงอย่างชิกิต้า เพราะอายุยังน้อยและพัฒนาการเร็วมาก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสาวน้อยคนนี้ให้มากขึ้นกัน ชิกิต้าหรือแคนนี่ มีชื่อภาษาไทยว่า ราลิชา พรเดชาพิพัฒน์ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันเก้า ที่จังหวัดนครราชสีมา ประเทศไทย กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนปลูกปัญญา เธอเป็นน้องสาวของศิลปินหนุ่ม คอปเปอร์ เดชาวัฒน์ พรเดชาพิพัฒน์ จากเวทีเดอะสตาร์ไอดอล และเคยร่วมแข่งขัน เจ็ดแปดเก้า Trainee เธอมี skill การเต้นแข็งแรงแบบฉบับตนเอง บวกกับการร้องเพลงที่ไพเราะเพราะมาก สำหรับ stage name ชิกิต้า เป็นคำมาจากภาษาสเปนที่ขยายมาจากคำว่า ชิกะ ที่แปลว่าเด็กผู้หญิง หรือเด็กสาว ส่วนการออกเสียงคำว่า ชิกิต้า จะให้ความรู้สึกน่ารักน่าเอ็นดูมากขึ้นนั่นเอง ชิกิต้าเป็นนักเต้นมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย โดยน้องเคยประกวด Cover Dance กับทีม Red Rose ซึ่งการเต้นของน้องในตอนนั้นนับว่าเก็บรายละเอียดได้ดีมาก โดยเฉพาะการคุมสีหน้าเวลาเต้นให้ดูมั่นใจไปกับการแสดง ทำให้รู้สึกเลยว่าเก่งมากสำหรับอายุเพียงเท่านี้ แคนนี่เข้าร่วมเป็นศิลปินฝึกหัดของค่าย วาย จี ตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเป็นคนที่ใช้เวลาฝึกน้อยที่สุด ฝึกประมาณ หนึ่งปีหกเดือนเท่านั้น จากนั้นก็ได้เปิดตัวเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ Baby Monster เมื่อช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ซึ่งหลังการประกาศ member อย่างเป็นทางการ ชิกิต้าก็สามารถตามความในได้สำเร็จ ส่วนบุคลิกของน้องแคนนี่นั้นก็จะมีความสดใสร่าเริง ไม่หวงภาพลักษณ์เป็นคนที่ไม่บอกก็เดาได้ว่าเป็นน้องเล็ก มีความสุขกับการกินเป็นพิเศษ ยิ่งถ้าของกินอร่อย เจ้ามักเน่ตาโต เป็นประกายเลยล่ะ หลายคนต่างตกหลุมรักรอยยิ้มน่ารักของเด็กคนนี้ เพราะน้องเป็นคนที่ยิ้มกว้างจนเห็นฟันเขี้ยว จนกลายเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์เฉพาะตัวเลย น้องแคนนี่ก็เป็นเด็กชายอีกคนหนึ่งที่ลิซ่าลาลิสาหรือลิซ่าแบ็คพิงค์เป็นทั้งไอดอลและแรงบันดาลใจ ให้อยากเป็นศิลปิน ซึ่งน้องแคนนี่ได้พูดกับพี่ลิซ่าว่า พี่ลิซ่าทั้งเก่งน่ารัก และสวยและเท่มากๆ ตอนที่พี่เขาอยู่บนเวทีเขาเฉิดฉายมาก หนูจ้องมองพี่เขาชนิดที่ละสายตาไม่ได้เลย หนูบอกคุณแม่ตลอดว่าหนูอยากเป็นเหมือนพี่ลิซ่า นี่แหละครับความน่ารักของสาวน้อยคนนี้ ขอบคุณที่มาของข่าวจาก ไซแอมนิวส์ ดอท คอม